ครับ วันนี้มาประกอบกล่องครับเอ้ยประกอบพัดลม หาตริครับเปิดกล่องอันนี้กันแล้ววันนี้ จะเป็นรุ่นนี้ครับ เป็นรุ่นตั้งพื้นแบบแรง รับประกันสามปีครับตัวนี้ นี่มีขา นี่มีฝาหน้าครับ ฝาหน้า นี่ก็จะเป็นเครื่อง โดยช่างหมุนอีกแล้วครับวันนี้ ช่างหมุนจัดให้ครับ หมุนจัดให้ ช่างหมุนตริวครับวันนี้
อีกแล้ว
แกะกล่องกันนี้เห็นชัดๆครับ
แต่มันมัก
นี่ครับมอเตอร์ครับ นี่เสียบขานี่ นี่ช่างหมุนจัดให้ครับ โอ้ ช่วงนี้ประกอบพัดลมบ่อยครับ มีคนติดตามใน YouTube เยอะครับช่างหมุน เลยเอามาหาให้ประกอบให้ดูเยอะครับตอนนี้ แกะออกจากถุงครับ เป็นใบห้าใบครับเป็นรุ่นนี้ ฮาตาริครับ ฮาตาริ รับประกันครับสามปี สิบห้ากิโลเลยนะครับ มอเตอร์มันหนักนะ มอเตอร์ใหญ่ครับ นี่เสียบ เสียบลงครับ ปรับระดับได้ครับใน มอเตอร์กี่แรงเลย ตัวนี้เป็นรุ่นยี่สิบสองนิ้วครับ ยี่สิบสองนิ้ว กี่รอบกระแส ศูนย์จุดสาม แอมป์ เก้า ศูนย์จุดเก้าสาม แอมป์ ชนวน อาร์ เอฟ รุ่นยี่สิบสองนิ้วครับขนาดห้าร้อยห้าสิบมิล ยี่สิบสองนิ้ว ไอ เอส สองสอง เอ็ม หนึ่ง เอาเลยครับโอ้โหฝนมาตกแล้วครับ ช่างหมุนจัดให้ครับเดี๋ยวเราต้องใส่ฝาหลังก่อน ช่างหมุนบริการครับ เป็นช่างซ่อมบำรุงครับ เอา ตะแกรงมันยึดติดกับหูนี้ใช่ไหม หูนอกตะแกรงติดหูนี้ครับตะแกรงฝาหลัง ช่างหมุนต้องใส่แว่นตาหน่อยครับ ไม่งั้นเดี๋ยว มองไม่เห็น จัดให้อีกแล้ว แบบบ้านๆเลยครับพัดลมยี่สิบสองนิ้วครับใหญ่มากครับแรง เราจะเอาสังเกตเราจะเอาหูนี่ไว้บนนะเพื่อทำจับ
อะไร เออ
น็อตใส่ครับ
ตรง
โอ้นี่ครับอาจารย์หมุนจัดให้แล้วครับ ประกอบไปติดทำพัดลม เราทดสอบให้ดูด้วยครับในวันนี้ ผมทดสอบแรงลม ฝนเริ่มตกแล้วครับ น่าแรงน่าดูแล้วเนาะ อยู่สองนิ้วอะ
โอ้ โหเจอแล้ว มันจะ เท่ากับพัดลมใหญ่แล้วนะ
อยู่สองนิ้วอะ
ไซส์เดียวกันนะ
ติดตั้งครับติดตั้งครับตอนขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ใบ ใส่ใบเข้าไป ขันทั้งสี่ตัวให้แน่นนะ ไม่แน่นอาจจะหลุดได้
สายตลอดมันสายตลอด
ฮะ
มันสายตลอด
สั่นนะ
อืม ตัวตัวของมันอะใบมันใหญ่ไง สั่นตลอด
นี่โอ้จันหมุนไม่ต้องกลัวครับ ตอนต่อไปใส่ใบครับ
เออใบมันยืดหยุ่นได้เนาะ
ไอ้ใบไม่หักมั้งเนี่ย
<laughs> ใบยืดหยุ่นได้อะแน่นอนมากแน่นอนมาก
เออ รุ่นใหม่เป็นใบแบบไม่หักครับเป็นพลาสติกแบบ ไม่หัก ดูแกนข้างหลังตรง มันจะมีเขี้ยวให้ดูนะครับ นี่ เกลียวเราต้องหมุนซ้ายครับ หมุนซ้ายเข้า นี่หมุนซ้ายครับ เป็นหมุนขวาจะเป็นถอดออก นี่
นี่คืออะไร
มันจุกนะ มีล็อกอยู่ไหม ล็อกป่ะ เนี่ยให้มันตรงล็อกเอง มันไม่เข้าล็อกมันเข้าล็อกข้างนะ
เออไม่ถนัด ไปป่ะ
อืม
เป็นอะไรเนี่ย
เอาแรมมาอ้าออก ละเอาแรมมาเขี่ยตรงเนี้ย
ไม่ได้ปะ
อืมได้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 
มองไม่เห็นอะไรตรงนั้นนะ
หมุนดิทำไม
โอ้
นี่ล็อกครับ ล็อกตรงนี้ได้ครับล็อกไม่ให้มันสายยืดขึ้นยืดลงได้นิดหน่อย ประมาณสิบห้าเซน จะปิดหน้าแล้วครับตอนนี้ แน่นเลยใช่ไหมไอ้ตัวนั้นนะ อ๋อตอนนี้ครับ
ตกไหมตกลงไหม
บนไม่เข้านะ มันเป็นพลาสติกอ่อนหมดเลยครับ แบบไม่แบบไม่แตกเลยพลาสติก
อะไรนะ ไม่เอา อะไร
ก็ไขน็อตออกครับ ทนทานครับอ่าตาริ ตาริจะทนทาน พวกอะไรก็จะหาซื้อได้อยู่ครับหาซื้อง่ายอยู่ งอกเก้าสามสี่ สองห้าห้าแปด
เดี๋ยวเอาไว้กัน
ไม่ได้แล้วมันต้องใส่ไว้ก่อนแล้วก็ เนี่ยใส่ในไว้ก่อนเนี่ยเนี่ยใส่ใน ไม่อันนี้วางไว้ก่อนดิ แล้วก็ใส่ในอ่ะ เออล็อกไว้ก่อน เออล็อกไปขอบนึงก่อนเออ
มองไม่เห็นเลย
พอ เราใส่นอกมันมันยืดหยุ่นได้ ดูชื่อมันนะมันชื่อมันตรง อืม สิบนาทีครับ นี่โอ้โหปั๊บ ไขเลย ไขไขข้างล่าง มาแล้ว ลองเลยลองเลย ลองเลยปิดคลิปที่สิบนาทีครับวันนี้ โอ้ต้องกลัวครับความแรง ไปลองมาแล้วนะ
โอ้โห
สิบห้ากิโลสิบห้าจุดหนึ่งกิโล ดูดิมันสั่นมันอะไร
อันนี้ยัง
เลย
ตรงนี้ไม่ต้องแกะ
จวดครับจวดจวดครับ ลอง sample เกียร์หนึ่งครับ ว้าว แรงครับแรงเกียร์สอง
โอ้ยเกียร์หนึ่งนะเนี่ย
เกียร์สองนะโอ้โหเกียร์หนึ่งยังแรงอ่ะ โอ้เกียร์สอง
โอ้ ปิวอ่ะนี่ปิวอ่ะ
เกียร์สามดิ โอ้
แรงเกิน นิ้วแย่ดิ โอ้ขาดเลยครับ
โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ
ออกง่ายๆครับสิบนาทีพอ
เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับฮาตาลีครับฝากไว้ด้วยครับ ช่องนายช่างครับ